ก็หลักๆที่ลองเดินเทียบดูนะครับ เทียบกับ spec sheet ที่บอกไว้เนี่ย ก็ตรงตาม spec sheet นะว่าเหมือนกันเกือบหมดนะครับ ในรุ่นของออโต้กับ manual ในตัวของ BRZ 2022 นะครับ ระหว่างออโต้กับ manual จะต่างกันแค่ระบบของ EyeSight ที่เพิ่มเข้ามาว่าตัวออโต้จะมี EyeSight แล้วก็ระบบพ่วงของ EyeSight ที่ทำงานด้วยกัน ส่วนตัว manual จะไม่มีราคาก็จะต่างกัน แต่ว่าของข้างในเนี่ยดูแล้วก็เหมือนกันพวงมาลัย multifunction จอ แล้วก็ไอ้พวกลูกเล่นอย่างอื่นข้างในนะฮะจะต่างกับตัว WRX ตัวเก่าที่เป็น VAB นะครับที่ตัว manual เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นลูกเมียน้อยคือของหายเยอะค่อนข้างมากถ้าเทียบกับตัวออโต้นะฮะก็ถ้าเทียบ BRZ ตัว 2022 กับตัวเก่านะครับเท่าที่เห็นเนี่ยก็ถือว่าเติมของมาให้ค่อนข้างเยอะ อะไรที่เคยเรียกร้องกันว่าตัวเก่าไม่มีตัวนี้มีเกือบหมดนะครับ แล้วก็ราคาก็อัพขึ้นมาด้วย ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธซูบารุในงานมอเตอร์โชว์นะครับ ผมมาถ่ายตัว รถ BRZ ตัวใหม่เป็นตัว 2022 นะครับ ตอนนี้ซูบารุเอามาโชว์ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยเป็นตัว 2.4 เกียร์ออโต้นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น 2.4 เกียร์ manual ตัวนี้หลักๆนะครับที่ต่างจากตัวเดิมเนี่ยคือตัวเครื่องยนต์นะครับ ของเดิมเนี่ยจะเป็น 2.0 NA แต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มเป็น 2.4 NA นี่คือการจัดวางเครื่องยนต์ภายในนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าตัวของ BRZ 2022 ที่เป็น 2.4 MT นะครับ การจัดวางเครื่องข้างในนี้ก็ไม่ต่างเลยกับตัวออโต้ จะต่างกันหลักๆ ก็แค่ตัวเกียร์ที่ใช้ข้างในนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นออโต้แต่เป็นเกียร์ manual 6 speed อันนี้คือภายในของเจ้าตัว Subaru BRZ นะครับ ตัว 2022 ที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับแบบ ปรับมือ เบาะมือ เลื่อนก็มือ ตัวระบบใหม่ๆที่ มีเข้ามาในรถตัวนี้ที่เคลมไว้นะครับ จะเป็นระบบ EyeSight ที่มีเพิ่มมาจากรุ่นก่อน ส่วนในตัว manual เนี่ยก็คือตัดระบบพวก EyeSight ออกไป แต่ว่าอย่างอื่นที่ ต่างกันจริงๆเนี่ยเดี๋ยวต้องมาดูเพิ่มนะฮะ ในตัวที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับให้ paddle shift มาแล้วก็ตัวนี้เหมือนจะเป็น cruise control ในตัวในรุ่นใหม่เนี่ยมีจอมาให้แล้วนะครับส่วนไอ้ตรงตัว control อย่างอื่นพวกแอร์พวกนี้ยังหน้าปัดคล้ายๆเดิมตัวหัวเกียร์ของออโต้เองก็มีทรงคล้ายๆกับตัว manual ยังให้เบรกมือมาปกตินะครับอันนี้ค่อนข้างชอบเป็นการส่วนตัวไม่ชอบเบรกมือไฟฟ้า ปิดด้วยมือสินะ อันนี้คือภายในของเจ้าตัว manual นะครับ เบาะหน้าตาเหมือนกันเบาะปรับมือเหมือนกัน ไอตรงตัวคอนโซลเองก็ค่อนข้างจะเหมือนกันเกือบหมดนะครับ ตัวพวงมาลัยเองก็ได้เป็น multifunction เหมือนกันนะ ได้เหมือนจะได้ก้าน cruise มาด้วยน่าจะใช้ได้แหละ มีปรับลดเสียง มีรับโทรศัพท์ หัวเกียร์หน้าตาเหมือนกันเลยแต่ว่า พอเป็น manual แล้วก็เพิ่มตัวเลขเกียร์มานะ R เป็นแบบยกแล้วก็หัก ต้องยกไอ้ตัวนี้ขึ้นนะครับเบรกมือให้มา ตัวควบคุมไฟฟ้าตัวจอควบคุม รอบนี้ให้จอมาด้วย หน้าตาที่เหลือก็เหมือนกันเกือบหมดนะครับเป็นหน้าปัดก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดละแล้วก็นี่คือสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะ ข้างบน ไม่มี EyeSight นะครับตาม spec sheet ที่บอกไว้เนี่ยบอกว่าตัว manual จะต่างกับตัวออโต้แค่ระบบพ่วงที่มากับ EyeSight คือพวกระบบช่วยเบรกช่วยถอยอะไรพวกนี้ กระจกหน้าให้ไฟมาด้วยนะไอ้ตรงหน้าปัดที่กันแสงหน้าเนี่ย อันนี้คือตัว EyeSight นะครับในตัวออโต้เนาะ จะมีทั้งหมด2ข้างเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยใหม่ของตัว Subaru นะครับอันนี้อยู่ที่ตัวออโต้นะ ตัวไอ้กระจกมองหลังนี่เป็นกระจกมองหลังธรรมดาปรับมือนะ อันนี้เป็นด้านหน้าของเจ้าตัว manual นะครับปรับแสงหน่อย ด้านหน้าของเจ้าตัว manual นะครับจะเห็นว่าไม่มี EyeSight อยู่ด้านข้างกระจกนะฮะถ้าเป็นตัวออโต้เมื่อกี้จะมีนะครับ เบาะหลังเป็น2+2คูเป้แต่ว่า legroom ไม่มีนะครับไม่น่าจะนั่งได้ถ้าจะนั่งอาจจะต้องชันเข่าหรือไม่ก็ต้องเลื่อนเบาะหน้าไปเยอะๆหน่อย ส่วนท้ายรถนี่เหมือนเดิมเลย ก็คือ ให้ยางอะไหล่มาแต่ว่าตัวยางอะไหล่เนี่ยก็ขึ้นมาทะลุไอ้ตรงตัวที่วางของตรงท้ายรถ ก็ในสำหรับรถคูเป้มันก็คงไม่ใหญ่อยู่แล้วที่ของท้ายรถเนี่ย ในตัวที่ MT เนี่ยก็จะเหมือนกัน ตัวข้างหลังนี่เป็นตัวโช้คกับบานพับนะ ผมว่าอันนี้สวยมากเลยผมชอบ แต่ที่ผมไม่ชอบคือตูดเป็ดมันเนี่ย อันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ท้ายของตัว manual ก็เหมือนกันนะครับ ล้ออะไหล่ก็ชิโดชิเดขึ้นมาจากท้ายรถ